กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dace กันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาอธิบายนะครับผมวิธีทำ progress ของ Origin ใหม่นะครับอย่าง Authority กันนะครับซึ่งในวันแรกๆที่มันอัปเดตมาใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเจอบั๊กเยอะมากนะตอนทำ progress แต่วันหลังๆเนี่ยเริ่มจะไม่มีบั๊กละแต่ผมก็ยังคิดว่านะครับ Origin นี้ก็ยังเป็น Origin ที่ใช้เวลาฟาร์มนานมากๆนะครับหากคุณเล่นคนเดียวนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหานะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย และถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเข้าเนื้อหากันเลย 3 สิ่งนะครับผมที่เราต้องเรียนรู้หลักๆนะครับผมในการเป็น Authority เนี่ยก็คืออย่างแรกครับผมนั่นก็คือสถานะ AWOL ครับผมหรือว่า AWOL เรียกว่า AWOL แล้วกันคือผมไม่มั่นใจว่ามัน stand for อะไรคือไม่รู้ว่ามันย่อมาจากอะไรนะแต่ผมเรียกว่า AWOL ก่อนแล้วกัน AWOL นะครับผมเป็นสถานภาพที่เรานะครับเป็นเหมือนกับทหารหนีทัพครับในช่วงแรกๆของการเป็นทหารนะครับของ Authority เนี่ยเราไม่สามารถที่จะออกจากฐานได้ครับผมหรือถ้าออกจากฐานเนี่ยผมก็จะถูกบังคับให้กลับมาที่ฐานเนี่ยภายใน 15 นาที ไม่ทำเช่นนั้นนะครับเราจะถูกตีตราว่าเป็นทหารหนีทัพครับผมแล้วก็เป็นศัตรูกับ Authority ครับไม่สามารถกลับมาที่ Fort Merritt ได้ วิธีที่จะออกจากฐานได้โดยที่ไม่ติด AWOL นะครับผมนั่นคือการออกไปทำภารกิจครับหรือว่าจะต้องมียศสูงขึ้นไปนะครับถึงจะออกจากฐานได้แบบไม่ถูกจำกัดเวลานี่คืออย่างแรกนะครับที่เราต้องรู้ก็คือสถานะ AWOL อย่างที่2ครับผมนั่นก็คือเรื่อง rank ครับหรือว่ายศวิธีที่จะทำให้เรานะครับผมมียศที่สูงขึ้นและรวมไปถึงการเพิ่ม EXP ไปด้วยนะครับก็คือการรับภารกิจครับผมจาก NPC ที่คอยมอบภารกิจให้เรานะครับเป็น NPC ที่อยู่ข้างๆกับ Authority Armory ครับโดยภารกิจที่มันมอบให้นะครับผมก็จะมีอยู่หลายประเภทได้แก่ quest นะครับผมทำลายคลังอาวุธของศัตรู quest ช่วยตัวประกัน quest จับนักโทษแหกคุกนะครับผมแล้วก็ quest เคลียร์พื้นที่ครับเป็นต้น และทุกครั้งนะครับที่เรา rank up เนี่ยเราก็จะได้รับ talent ของ Authority มาให้เราเลือกครับและยิ่งเรา rank สูงมากเท่าไหร่นะครับเราก็จะสามารถใช้อาวุธของ faction นี้ได้ด้วย critical ของอาวุธ faction นี้ก็คือเท่มากนะครับผสมกับThunder Claw อย่างที่ 3 ที่เราจะต้องรู้นะครับผมนั่นก็คือ Division ครับผมหรือว่าหน่วยปฏิบัติงานนะครับโดยที่เรานะครับผมสามารถที่จะเข้าหน่วยได้เนี่ยหลังจากที่เรา rank up ไปแล้ว 2 ขั้นครับแล้วก็ให้ทำการคุยกับหัวหน้าหน่วยของแต่ละหน่วยนะครับซึ่งมันจะมีอยู่ 3 หน่วย แต่ละหน่วยเนี่ยมันจะมีจุดเด่นของตัวเองครับซึ่งเราสามารถเลือกได้แค่หน่วยเดียวเท่านั้นนะครับผมเริ่มจากหน่วยแรกครับผมนะก็คือหน่วย Leader ครับทำหน้าที่นะครับคล้ายๆกับ Support ครับผมเพราะว่า skill หลักๆของมันเนี่ยมันเป็น skill ที่ใช้ buff คนในปาร์ตี้ครับเพิ่มความเร็วต่างๆนะครับให้คนในปาร์ตี้เนี่ยทำหน้าที่ได้คล่องขึ้นและอันที่2ครับผมหน่วยช็อคครับผมซึ่งทำหน้าที่นะครับผมเป็นเหมือนกับกองหน้าหรือหน่วย Assault ของทีม ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะจุดเด่นในเรื่องของท่าโจมตีนะผมคิดว่าและหน่วยที่3ครับผม Inquisition ครับซึ่งตัวนี้นะครับทำหน้าที่เหมือนกับหน่วยข่าวกรองในทางทหารครับผมเน้นไปทาง Assassin นะครับพวกนี้เนี่ยจะแบบไอ้พวก light weapon นะครับในการต่อสู้ แล้วก็ต้องอัพค่า agility เนี่ยค่อนข้างสูง ซึ่งหลังจากที่เรานะครับมี rank มากพอเราก็จะสามารถตามหาตำแหน่งของหัวหน้าหน่วยแต่ละหน่วยได้นะครับผ่านที่ครูฝึกลานซ้อม เพราะว่าผมเนี่ยก็คุยแค่คนเดียวนะผมก็คือหัวหน้าหน่วย leader ผมลองไปเรียนมา แต่ผมยังไม่ได้ลองเรียนของหน่วยอื่นเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกของแต่ละหน่วยด้วย สรุปง่ายๆครับผมสำหรับการเป็น faction นี้นะครับนั่นก็คือเราต้องทำหน้าที่นะครับเริ่มจากการเป็นทหารชั้นผู้น้อยครับและไต่เต้าขึ้นมา แล้วก็สมัครเข้าหน่วยแต่ละหน่วยที่ตัวเองชื่นชอบครับผมและเข้ากับตัวเองมากที่สุด ซึ่งถามว่ารูปแบบการทำ progress แบบนี้เนี่ยผมชอบไหมนะมันเป็น progress ที่มันต่างจากกับ Deepwoken แบบเดิมมาก Deepwoken แบบเดิมนี่คือเราสามารถที่จะฟาร์มตรงไหนก็ได้ แล้วเราก็เก็บเวลตรงนั้นแล้วเราก็เรียนรู้ประสบการณ์จากตรงนั้นได้เลย แต่ว่าการเป็น faction นี้เนี่ยมันมี story มันมีอะไรที่แบบว่ามันซับซ้อนมากขึ้น มันทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับแต่มันก็ไม่เหมาะกับผู้เล่นที่เป็นพวก speedrun นะครับพวกที่ต้องการจะปั้น build แบบไวๆนะเพราะว่าถ้าคนตั้งใจจะปั้น build แบบไวๆอ่ะผมก็ยังแนะนำว่าเป็น Voidwalker น่าจะปั้นบิวไวกว่า คือที่แรกเนี่ย faction เนี่ยมันสามารถลง Tier 1 ได้ด้วยเว้ยคือมันลงได้แค่วันแรกเว้ยเพราะมันยังไม่ได้แก้ bug คือวันต่อมานี้ก็คือลงไม่ได้แล้ว Tier 1 ดังนั้นก็เลยไม่เหมาะกับพวก speedrun นะครับไม่สามารถลง Tier 1 ได้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการสอนในการทำ progress ต่างๆนะครับคือจริงๆเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้โชว์ example <laughs> ไม่ได้โชว์ตัวอย่างให้เห็นชัดๆแต่ว่าเนื้อหาที่ผมไม่พูดวันนี้นี่ก็คือว่าครอบคลุมและก็ครบถ้วนแล้วแน่นอนผมคิดว่าดังนั้นนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย